วันนี้พาทุกคนมาดูบ้านที่เป็นสไตล์โมเดิร์นอีกหลังหนึ่งนะครับ ซึ่งโมเดิร์นเนี่ยจะไม่ค่อยได้เห็นในแบบบ้านรักสักเท่าไหร่นะ ด้านหลังของผมนี้เป็นบ้านในรหัสแบบ สอง บี อาร์ สองสองศูนย์เจ็ดหนึ่ง นะครับ สร้างที่อำเภอโพพิสัย จังหวัดหนองคายครับ พื้นที่ใช้สอยทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ตารางเมตรนะครับ มีหน้ากว้างอยู่ที่ สิบเก้า ลึกลงไป สิบสาม เมตรนะครับ ได้ฟังก์ชันทั้งหมด ห้า ห้องนอน สาม ห้องน้ำ แล้วก็มีโซนครัวด้วย เป็นครัวฝรั่งนะครับ และที่สำคัญราคาเพียง สามล้านสามแสนบาทเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวพาทุกคนไปดูรอบตัวบ้านก่อน และก็เข้าไปภายในตัวบ้านกันนะครับ ว่างานตกแต่งของเขารอบตัวบ้านมีอะไรบ้าง และการแบ่งฟังก์ชันการใช้งานในตัวบ้านมีอะไรบ้าง ตามผมมาเลยครับ
บ้านสมัยใหม่เริ่มที่จะเน้นเรื่องของการอยู่อาศัยที่สบายมากขึ้นนะครับ อย่างหลังนี้ดีไซน์เรื่องของกระจกเข้ามาช่วยนะครับทำให้บ้านดูโปร่ง เรื่องของแสงเรื่องของลมก็ flow ได้ตลอดทั้งวัน งานตกแต่งจะเน้นไปทางเรียบง่ายมากกว่า แล้วก็ส่วนหลังคาเนี่ยลูกค้าใช้เป็นแบบ slab นะครับ
หลังจากที่ทุกคนดูรอบตัวบ้านแล้วนะครับ อยากให้ทุกคนดูตรงนี้ก่อน อันนี้เป็นพื้นที่ของหน้าบ้านนะครับ หน้าบ้านก็จะมีประตูหลักอยู่หนึ่งฝั่ง เพราะว่าลูกค้าเนี่ยใช้ระบบประตูแบบคีย์การ์ดด้วย ผมว่ามันทันสมัยดีนะ แล้วก็บ้านหลายๆหลังเริ่มที่จะใช้ระบบนี้มากขึ้นแล้วนะครับ ถัดมาฝั่งนี้ก็เป็นงานตกแต่งที่เป็น เป็นหินตกแต่งนะครับ ตรงนี้ก็สามารถดีไซน์ได้ เลือกได้ว่าอยากได้ในลักษณะแบบไหน อาจจะเป็นหินทรายสีเทาเขียว หินอะไรต่างๆ ก็สามารถเลือกได้หมดเลยนะครับมีประตูฝั่งนี้ด้วยทุกคนนี่เห็นไหม จริงๆประตูฝั่งนี้ผมว่าเป็นประตูที่ออกจากโถงรับแขกนะครับ ประตูตรงนั้นเป็นประตูหลักนะ เดี๋ยวพาทุกคนเข้าทางนี้เลยแล้วกันนะครับ ฝั่งนี้เป็นโถงนั่งเล่นโถงรับแขกก็มีช่องเปิดฝั่งนี้ด้วยนะครับด้านล่างเป็นบานฟิก ด้านบนเป็นบานสไลด์นะครับ ก็ระบายอากาศได้ดีนะครับทุกคน ส่วนด้านบนนี้ก็เป็นลักษณะของฝ้าหลุมเล่นซ่อนไฟเออผมว่าดีไซน์สวยนะ เหมาะกับบ้านโมเดิร์นเนาะ อ่ะถัดมาฝั่งนี้ครับ ฟังก์ชันพื้นฐานที่เราต้องมีให้เห็นไหม นี่จุดปลั๊กจุดสัญญาณโทรทัศน์นะครับ มีให้ทุกหลังนะ โซนที่ผมยืนตรงนี้เห็นไหมครับ double volume ครับ สูงขึ้นไปถึงด้านบน ก็คือบริเวณตรงนี้เนี่ยพอคนเข้ามาภายในตัวบ้านอ่ะหรือใครทำกิจกรรมด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็จะมีเรียกว่ามีปฏิสัมพันธ์คนที่อยู่ด้านบนด้วย คนที่อยู่ด้านล่างก็รู้สึกแบบ ไม่ได้หนีห่างกันมากจนเกินไปนะครับ ก็อันนี้คือข้อดีของโถงที่เป็น double volume ทำให้บ้านเนี่ยมันดูโปร่งดูโล่งเวลาเราอาศัยอยู่มันสบายนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นบริเวณทางเชื่อมละเป็นทางเชื่อมที่จะเชื่อมไปยังห้องนอนสองห้องนี้นะครับ ในชั้นหนึ่งมีสองห้องนะ และฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนครัวนะครับ เดี๋ยวให้ทุกคนดูห้องนอนก่อน ห้องนอนเล็กที่ไม่มีห้องน้ำในตัวนะครับ ก็ลูกค้าก็ได้นำเฟอร์นิเจอร์เข้ามาแล้วแหละ เป็นเตียงนอนนะครับ แล้วก็มีช่องเปิดฝั่งนี้ด้วยเห็นไหม นี่ นี่ มีช่องเปิดฝั่งนี้นะครับในอนาคตผมว่าใส่ผ้าม่านจะเหมาะนะครับเพราะว่าลดแสงเข้ามาภายในตัวบ้านด้วยนะครับทางฝั่งนี้ด้วยนะอันเนี้ย เขาจะเรียกว่าเป็นบานสวิงหรือบานผลักแล้วแต่คนเรียกนะครับแล้วก็ด้านล่างก็มีช่องแสงให้แนะนำใส่ฟิล์มหรือผ้าม่านนะครับในอนาคตอาจจะต้องใช้นะ และก็มีอีกหนึ่งห้องนอนนี่ ฝั่งนี้ครับ สังเกตไหมเวลาเรามาดูห้องนอนเนี่ย รู้สึกว่าห้องนอนที่มีกระจกเยอะๆบ้านที่มีกระจกเยอะๆมันจะทำให้บ้านมันดูโปร่งและเวลาเราใช้งานมันไม่อึดอัดแสงก็ลอดผ่านเข้ามาได้อันนี้ก็เป็นห้องนอนสองห้องในชั้นหนึ่งนะครับในชั้นหนึ่งเนี่ยก็จะมีอีกโซนก็ที่เหลือก็คือจะเป็นโซนของครัวฝั่งนี้จะเป็นช่องเปิดเหมือนกันนะครับช่องเปิดระบายอากาศมีหน้าต่างให้แล้วก็มีบานฟิกด้านล่างนะทุกคนบันไดขึ้นไปยังชั้นสองแต่จะให้ทุกคนดูห้องครัวก่อนห้องครัวอยู่ฝั่งนี้ครับ ตรงนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่าครัวฝรั่งเพราะปกติครัวฝรั่งเนี่ยเขาจะใช้แค่อุ่นหุงต้มนึ่งอ่าเขาไม่ได้ทำครัวหนักๆเหมือนครัวไทยของเราถ้าครัวไทยผมแนะนำทำด้านนอกนะครับหรือบางหลังเขาออกแบบเป็นครัวไทยในตัวบ้านเลยทำได้แต่ว่าตัววัสดุตัว top พวกนี้มันจะต้องแข็งแรงสิ่งที่สำคัญคือจุดระบายอากาศเพราะว่าครัวไทยเนี่ยมันจะมี กลิ่นอาหารที่ค่อนข้างแรงนะครับตรงนี้ก็รับน้ำหนักได้ดีเหมือนกันสังเกตดูเพราะว่าเขาทำเป็น top แบบ top หินนะครับเป็นหินอ่อนเพียงแต่ว่าเวลาใช้งานเนี่ยถ้าเราจะตำน้ำพริกหรืออะไรก็ตามให้มีผ้ารองไว้สักหน่อย ก็จะลดเขาเรียกว่าลดความเสียหายที่จะเกิดตรงนี้ก็ยืดอายุการใช้งานได้ยาวขึ้นนะครับนี่อยากให้ทุกคนดูช่องระบายอากาศเขา ช่องเล็กๆเห็นไหมเวลาทำครัวตรงนี้เนี่ยมันก็จะลดความชื้นลดความชื้นภายในห้องครัวได้นะครับตรงนี้ก็ช่วยได้นะแนะนำนะครับซิงค์ล้างจานควรจะอยู่ตรงกับจุดที่ ระบายอากาศได้ดีนะครับมันเป็นเคาน์เตอร์ก่อในที่นะคล้ายๆ built-in นะครับแต่ว่าตัวนี้มันเป็นเคาน์เตอร์ปูนทั้งหมดนะครับก็ลูกค้าก็ใช้เป็นอ่าเนี่ยเป็นตู้อบนะครับเป็นเตาอบก็ฝังเข้าไปได้เลยนะครับฝังเข้าไปได้เลยนะทุกคนในขั้นตอนการออกแบบห้องครัวแจ้งเราไว้หน่อยนะครับทีมดีไซน์เขาจะได้ดีไซน์ให้เราได้นะครับฝั่งนี้ห้องครัวก็มีห้องน้ำรวมด้วยห้องน้ำดูมีความแบบคุมโทนกับสไตล์บ้านด้วยนะครับ โซนครัวก็จะมีโซนซักล้างที่จะออกไปซักล้างได้นะครับตรงนี้เนี่ยก็ มีปลั๊กสนามให้เห็นไหม กรอบกับน้ำเรียบร้อยนะครับแล้วก็มี บริเวณ service ของท่อชั้นบนด้วยนี่เห็นไหมใส่ตะแกรงกันแมลงเรียบร้อยนะครับตรงนี้ก็ในอนาคตอาจจะวางเป็นเครื่องซักผ้าก็ได้แล้วก็มีการต่อชายคาออกมานิดหน่อยเป็นหลังคาโพลีนะครับตรงนี้ พื้นที่ตรงนี้ที่ผมอยู่ก็คือเป็นชานพักของบันได สังเกตก่อนนะบันไดหลังนี้เขาใช้ top ตัวบันไดเองเนี่ยเป็นไม้นะครับ คือตัวบันไดเป็นคอนกรีตเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ ก็สามารถดีไซน์ได้นะ บางคนเขาชอบเป็นแบบราวกันตกแบบกระจก temper นะครับ ตรงนี้ก็ดูมีความเป็นโมเดิร์นดีนะครับ เข้ากับตัวบ้านนะทุกคน ทุกๆหลังจะต้องมี หน้าต่างระบายอากาศ นี่ เห็นไหมเปิดได้นะทั้งสองฝั่งเลย ตรงนี้ก็เป็นช่องแสงนะครับ ด้านบนตรงนี้แล้วก็สุดเพดานตรงนี้เนี่ยเป็นบาน fix นะครับ ในอนาคตเนี่ย ใส่เป็นผ้าม่านจะดีมากนะครับ เมืองไทยอากาศร้อนอยู่แล้วแน่นอนแหละผ้าบ้านที่มีช่องแสงแบบนี้ใส่ผ้าม่านดีกว่า เพื่อป้องกันแสงที่ลอดผ่านเข้ามาภายในตัวบ้านนะ ฝั่งนี้ครับอยากให้ทุกคนดูโถงตรงนี้เป็นโถงที่จะเชื่อมไป ห้องนอนและบริเวณของระเบียงหน้าบ้าน ที่ผมบอกไปเมื่อตอนต้น double volume ครับ อย่างน้อยเนี่ยก็รับรู้ในการเคลื่อนไหวของคนที่อยู่ด้านล่าง ก็คือตรงนี้มันรู้สึกว่าไม่เหงานะทุกคน ถ้าใครทำงานอยู่ด้านบน หรือทำธุระอยู่ด้านบนมีลูกเล่นอยู่ข้างล่าง ตรงนี้ก็ผมว่าเหมาะเหมาะนะครับ แล้วก็เขามีการตกแต่งเรื่องของไฟด้วย เขาเล่นไปในสไตล์แบบสี warm light อุ่นๆนะครับ ก็ดูเหมาะดีนะครับ มองเข้ามาบริเวณนี้เป็นกระจกอยู่แล้ว เป็นบาน fix เขามองเข้ามา บ้านตรงนี้โถงตรงนี้ดูเด่นดูสวยมาก แล้วผมเห็นอย่างหนึ่งนี่เคยไปในงานพวก art gallery งานโชว์พวกแบบงานศิลปะต่างๆเนี่ยคุณจะเห็นไฟแบบนี้เยอะมากส่องบริเวณของรูปที่ติดอยู่บนฝาผนังถูกไหมแต่หลังนี้ผมว่าในอนาคตนะเขาน่าจะมีรูปติดตามผนังนี่แหละ เพิ่มลูกเล่นให้กับตัวบ้านได้นะครับ ก่อนที่จะไปดูระเบียง ผมให้ดูห้องนอนก่อนอ่าฝั่งนี้ครับห้องนอนเล็ก อ๋อ คือห้องนอนน่ะขนาดไม่ได้หนีห่างกันมากนะครับห้องนอนไม่หนีห่างกันมากมีช่องแสงฝั่งนี้แล้วบริเวณตรงนี้ด้วยติดตั้งเครื่องปรับอากาศเรียบร้อยลักษณะของไฟเหมือนกับชั้นล่างมีโคมซาลาเปาแล้วก็ไฟดาวไลท์รู้สึกว่าดาวไลท์ของเขาจะเล่นเป็นสีดำนะกรอบสีดำเนี่ยมีความเป็นโมเดิร์นนะครับแต่ว่าห้องนี้เขาจะมีห้องน้ำในตัวนะครับก็คือเดี๋ยวตอนนี้ลูกค้าเตรียมเฟอร์นิเจอร์เตรียมประกอบที่นอนอยู่นะครับอาจจะไม่สะดวกนะอ่ะเดี๋ยวให้ดูแค่นี้นะครับก็นี้ก็เป็นห้องนอนห้องแรกนะเดี๋ยวไปดูห้องต่อไปติดกันเลย อ๋อ ห้องนี้ก็เป็นห้องเล็กเหมือนกันอยู่บริเวณหน้าบ้านนะครับติดกับหน้าบ้านตรงนี้เลยนะครับก็มีช่องเปิดตรงนี้นะ แล้วก็มีชุดเตียงนอนเรียบร้อยนะครับแต่ว่าไม่ได้มีห้องน้ำในตัวนะครับขนาดห้องก็ใกล้เคียงกันนะครับกระเบื้องตั้งแต่ชั้นหนึ่งนะขึ้นมาชั้นบนเนี่ยใช้เป็นลายหินอ่อนทั้งหมดนะครับแล้วก็มีบัวกันเปื้อนเรียบร้อยติดเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ คุมโทนตั้งแต่สีบ้านนะครับภายนอกแล้วก็เข้ามาภายในตัวบ้านนะครับงานตกแต่งอะไรต่างๆคุมโทนหมดเลยแม้กระทั่งสีประตูครับทุกห้องจะใช้สีประตูที่คล้ายๆกันนะครับอ่าผ่านไปแล้วนะครับสี่ห้องนอน ห้องนอนสุดท้ายครับนี่เขาใช้ระบบคีย์การ์ดด้วย ห้องนี้ผมว่าต้องเป็นห้องนอนหลักแน่นอนนะครับ อ่าเป็นห้องนอนหลักใช่เตรียมประกอบชุดเฟอร์นิเจอร์เหมือนกันนะครับแล้วก็มีโซนที่เป็นโซน walk in closet ด้วยนะครับใช้ประตูบานแขวนนะครับนี่ แล้วก็เป็นฟิล์มแบบขุ่นนะทุกคนอันนี้ก็เพิ่มความเป็นส่วนตัวได้นะครับห้องน้ำเขามีความเป็นโมเดิร์นนะตั้งแต่ชั้นหนึ่งแล้วนะครับทุกคนดูปกติเราจะเห็นเป็นคิ้วเงินคิ้วทองแต่นี่เป็นคิ้วสีดำครับชอบมากครับตัวพันตรงนี้เป็นสีขาวอ่างล้างมือเป็นหินอ่อนนะครับมีที่วางที่เป็นกระดาษชำระตรงนี้เป็นสแตนเลสด้วยนะครับโอ้โห ราวแขวนก็เป็นสีดำด้วยนอกจากโซนที่เป็นโซนแต่งตัวถัดมาเนี่ยนี่เป็นระเบียง ระเบียงเนี่ยออกจากฝั่งห้องนอนได้นะครับแล้วก็ออกจากบริเวณของโถงได้ด้วยนะครับตัวระเบียงเองเขาจะมีจุดระบายน้ำให้เรียบร้อยนะ สำคัญนะครับระเบียงเป็นพื้นที่เปิดแบบนี้ควรจะมีจุดระบายน้ำนะครับเพื่อป้องกันน้ำขังบริเวณตรงนี้แนะนำนะครับต้องมีนะตัวราวของเขาก็เป็นราวเหล็กดำด้วยนะครับบางคนน่ะเขาถามมาว่า บ้านที่มีหน้าต่างเยอะแบบนี้การขโมยได้ไหมแต่ผมมองอย่างนี้แล้วกันว่าในสมัยนี้เนี่ยการที่ดีไซน์เรื่องของช่องเปิดเยอะๆครับช่องแสงเยอะๆเนี่ยมันทำให้บ้านมันดูโปร่งเป็นทางเลือกทางเลือกหนึ่งนะแต่ว่าเราก็มีระบบ safety ที่เทคโนโลยีสมัยนี้มันช่วยเราได้เยอะอยู่แล้วนะครับในเรื่องของกล้องวงจรปิดหรืออาจะเป็นเรื่องของระบบการล็อกของบ้านนะครับเรื่องของคีย์การ์ดมันมีระบบพวกนี้ระบบป้องกันเราสามารถดูออนไลน์สั่งออนไลน์เป็น smart home ทำได้หมดนะครับ อันนี้ก็เป็นบ้านในสไตล์โมเดิร์นสองชั้นนะครับพื้นที่ใช้สอยหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดตารางเมตรราคาก่อสร้าง สามล้านสามแสนบาทนะครับถ้าใครสนใจนะครับสามารถทักเข้าไปในเพจบ้านรักได้เลยนะครับทุกคนสามารถไปติดตามความเคลื่อนไหวของบ้านรักได้ที่เพจ Facebook YouTube TikTok Instagram เว็บไซต์นะครับช่องทางเหล่านี้ติดต่อได้หมดเลยนะครับในวันนี้มีเท่านี้ผมกับทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ